วันนี้เดี๋ยวมาพาชมนะครับโฉนดที่ดินที่เล็กที่สุดนะครับจากพิพิธภัณฑ์กรมที่ดินนะครับ อันนี้เป็นสำเนานะครับที่เอามาให้เราดู เป็นสำเนาที่ดินพื้นที่ที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทายซิว่า เล็กขนาดไหน นี่ครับเดี๋ยว 0.10 ตารางวานะครับ ออกโฉนดแล้วด้วยนะครับนี่โฉนด 0.10 ตารางวาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ ลองคำนวณดูครับใครมีความรู้ความสามารถด้านคำนวณ ลองคำนวณดูครับ นี่เป็นสำเนาโฉนดครับใส่กรอบไว้อย่างดีเลยครับ เล็กที่สุดในประเทศไทย